สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนะครับกับหนึ่งตัวหน้าคลิปกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับบอลเด็ดสกอร์สูงนะครับใครที่ชอบนะบอลสกอร์สูงทีเด็ดบอลสูงทีเด็ดสกอร์สูงวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปที่จะอัปเดตกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆตามที่บอกไปนะครับผมส่วนใครที่กำลังหาที่ลุ้นที่เชียร์นะครับแบบปลอดภัยมั่นคงมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถเข้าไป ดูได้ครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับตามรายแอดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยนะครับผมซึ่งก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับสมาชิกใหม่นะครับฝากสิบรับร้อยทันทีนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับยังไงก็ลองไปสมัครกันดูได้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะฮะเป็นตัวที่โอ้โหน่าเจ็บใจมากๆนะครับสำหรับเฟเดเรเซียกับฮอร์เซนครับ มันจบ สองศูนย์ นะ คือครึ่งแรกเนี่ยมันมาสองลูกแล้วนะครับ มาสองลูกแล้วฮอร์เซนนำด้วยนะครับคือ ยังไงมุมที่เฟเดเรเซียจะยิงได้สักเม็ดเนี่ยมันก็ เปอร์เซ็นต์มันน่าจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าจบ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ผิดไปครับสำหรับเมื่อวานนะครับต้อง ขออภัยแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ นะครับตัวที่เลือกมาครับในเกมวันเสาร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ศึกลาลิก้าสเปนครับนะเตะกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลเบติสนะครับ คู่นี้เนี่ยสกอร์สูงต่ำนะครับเปิด ที่สามนะครับหรือ สามจุดสองห้า นะครับ สาม หรือว่า สามจุดสองห้า คือตอนแรกเนี่ยบางที่เปิดแค่ สองจุดเจ็ดห้า ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรทกลางนะครับ สองอย่างสามหรือ สามจุดสองห้า นะครับ นี่นะ ในหลายๆ บ่อนรับพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่สามกับ สามจุดสองห้า แล้วกันตอนนี้ส่วนสกอร์แฮนดิแคปเอเชีย ขยับ ขึ้นนะครับขยับขึ้นนะครับเป็นบาร์เซโลนาเหนือกว่าที่ลูกควบแล้วนะครับตอนนี้ นะครับเหนือกว่าที่ลูกควบแล้วนะครับลูกควบบวกสิบนะอ่าก็ อันนี้คือราคานะครับมาดูสถิติกันหน่อยนะครับบาร์เซโลนาปัจจุบันอันดับเจ็ดนะครับเล่นในบ้านแปดเกมชนะห้าเสมอสองแพ้ไปหนึ่งยิงสิบหกเสียแปดนะครับส่วนเรอัลเบติสเล่นเกมเยือนไปเจ็ดครับชนะสี่นะเสมอหนึ่งแพ้แค่สองครับยิงได้สิบเสียแปดนะครับคู่นี้เนี่ยสถิติการเจอกันครับดูครับแดงเถือกมาเลยครับ สูงมาเจ็ดเกมแล้วนะครับสูงมาเจ็ดเกมติดแล้วสิบเกมหลังสุดเนี่ย สูงไปแปดครับต่ำแค่สองครับผมยิงกันแหลกลานเลยทีเดียวนะฮะในบ้านของบาร์เซโลนาหรือว่าทีมแคมป์นูนี่จบ ห้าสอง มาสองเกมแล้วนะครับ จบ ห้าสอง มาสองครั้งแล้วนะฮะ ถือว่ายิงกันยับทีเดียวนะครับภาพรวม ผลงานโดยรวมจริงๆช่วงหลังบาร์เซโลนาเป็นทีมที่ออกต่ำด้วยซ้ำนะครับนี่ฮะ นะก็สิบเกมหลังสุดนะครับจากทุกรายการนะครับ สูงสี่ต่ำไปหกนะครับส่วนทางฝั่งของเรอัลเบติสครับนะสูงอ่าสิบเกมนะครับ ก็สูงไปหกต่ำไปสี่นะครับสูงไปหกต่ำไปสี่นะครับ อ่าส่วน สูงต่ำนะครับในบ้านของบาร์เซโลนาสูงไปสี่ต่ำไปสี่นะครับก็ครึ่งครึ่งนะครับส่วนเบติสเกมเยือนครับสูงไปสี่ต่ำไปสามนะครับ ก็ถือว่า กลางๆอ่ะนะครับภาพรวมนะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยก็ตามที่บอกไปการเจอกันเนี่ย ช่วงหลังมันสูงตลอดนะครับทำให้ คู่นี้เนี่ยมันเปิดไว้สูงเลยนะครับเพราะว่า สามจุดสองห้า นี่เยอะมากนะ เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยเชื่อว่าคู่นี้ น่าจะออกทรงอีรอบเดิมนะครับน่าจะมีสกอร์ถล่มทลายนะแต่ใครจะเป็นฝั่งชนะก็ต้องไปลุ้นกันนะครับแต่ว่าเชื่อเชื่อว่าน่าจะมีสกอร์มาฝากกันเป็นกอบเป็นกำได้นะครับคู่นี้ครับเป็นทีเด็ดบอลสกอร์สูงในวันนี้ครับศึกลาลิกาสเปนครับบาร์เซโลนากับเรอัลเบติสนะครับนะใครสนใจตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะทั้งหน้าบอลแฮนดิแคปนะครับเอเชียสูงต่ำสูงแรกบอลสดนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปคุยกันในกลุ่มได้ครับที่แอดบวกเก้าเก้านะครับสมัคร user เรียบร้อยขอเข้าร่วมกลุ่มได้ทันทีนะครับแล้วเจอกันนะครับยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ